โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับมีหลุดมาอีกแล้วนะครับสำหรับ อัปเดตนะครับทางด้านของเคียววันคริสต์มาสนั่นเองนะครับที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าก็ 50-50 นะครับสำหรับเคียวนี้เนาะพี่ก็เอารูปภาพนะครับหรือว่าจะเป็น NPC ที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับมาให้น้องๆดูนะครับว่าจะมีโอกาสที่จะมาแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าในส่วนอีเวนต์ปีที่แล้วเนี่ยก็คือจะมีกล่องของขวัญเนาะนะครับหล่นมาตรงนี้แล้วก็จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ตรงนี้เนาะถ้า พี่จำไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมี NPC นะครับ NPC อันนี้หรือเปล่าวะพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองกดดูก่อนนะครับน่าจะเป็นอันนี้แหละให้เก็บ candy นะครับแล้วก็จะมี NPC ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะแลกของที่เราหา candy มาเนี่ยนะครับมาแลกของรางวัลนั่นเองก็จะมีพวก ยังไง NP exp คูณ 2นะครับหรือว่าจะเป็นรีเผาอะไรต่างๆหรือว่าเป็นเงินม่วงอะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวันคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับผมประมาณนั้นครับทีนี้ ในส่วนกล่องของขวัญเนี่ยถ้าเราเข้าไปเก็บนะครับมันจะมีให้เก็บย่อยๆอีกนะครับเพื่อจะ ยังไงอะรับพวกของฟรีนั่นเองนะครับในส่วนกล่องของขวัญวันคริสต์มาสเนาะนะครับอันนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์1ปีที่แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าในส่วนปีนี้เนี่ยก็มีหลุดเพิ่งหลุดออกมานี่แหละนะครับแต่ว่าแอดมินเขายังไม่อัปเดตอะไรเลยนะครับพี่ก็เอามาจากน้องๆนะครับใน Facebook นะครับส่งให้พี่ดูนะครับพี่ก็เลยเอามารีวิวให้น้องๆดูใน YouTube นั่นเอง นะครับผมก็ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูเนาะนะครับแต่ก่อนจะไป ดูรูปกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอรีวิวรหัสนี้กันก่อนนะครับรหัสนี้ก็จะเป็นรหัสไก่ตันในราคา29 บาทเท่านั้นก็คือซื้อปุ๊บได้รหัสเลยครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวว่าในตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นหมัด God Human นะครับ mastery 464 ตึงๆครับใช้ได้ครบทุก skill เลยนะครับตามมาด้วยผลน้ำแข็งครับหรือผลไอนี่ครับมีครบทุก skill นะนี่ครับ ก็คือ29 บาทก็คือเขาสุ่มของในตัวนะทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ารหัสนี้เนี่ยโอ้โหมีเคียวด้วยนะครับ mastery 356นะครับใช้ได้ครบทุก skill เลยนะครับส่วนไอเทมเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับไอเทมก็จะมีเคียวฮาโลวีนนะครับแล้วก็จะมีโซกิต้านะครับไม่ได้เก็บ mastery เนาะแล้วก็จะมีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับมีผลแดงผลช้างด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีกระจกไว้ทำเผ่า V4 นะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเงินเบลี12 ล้านเงินม่วง 12,000นะครับประมาณนี้เลยนะครับเลเวลตัน2550นะครับบอกเลยว่าตึงๆนะทีนี้สำหรับวิธีการซื้อยังไงมาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปไปที่เรียบร้อยสำหรับใครที่สนใจไก่ตัน29 บาทได้ราคา 100% เนี่ยลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเข้ามากดสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กดเติมเครดิตตรงนี้หรือว่าเติมเงินตามเมาส์พี่เลยนะครับจากนั้นก็กดที่อั่งเปาเว็บนี้เขารับแค่อั่งเปาเท่านั้นนะครับแล้วก็เอาลิงก์ซองอั่งเปาเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จากนั้นกดเติมเงินนะครับพอเครดิตเข้านะครับเราก็กดมาที่หน้าหลักหน้าแรกนะครับแล้วก็เลื่อนลงมากดสั่งซื้อได้เลยนะครับเราก็จะได้รหัสไปเล่นเลยนั่นเองนะครับสุ่มของทุกอย่างสุ่มหมัดทุกหมัดนะครับแล้วก็ไก่ตัน1บาทก็มีจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขามีเวลาลงสต็อกด้วยนะครับใครที่อยากดูเวลาลงสต็อกเนี่ยสามารถไปดูในเพจได้เลยนะครับลิงก์เว็บลิงก์เพจเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เรามาดูทางด้านของรูปที่หลุดมาดีกว่านะครับก็จะเป็นเคียวนะครับมีทั้งหมดแต่พี่ไล่สีก่อนนะมีสีเขียวสีแดงสีขาวมีทั้งหมด3สี นะครับแล้วก็ตรงด้ามจับของเคียวเนี่ยก็จะมีสลับสีเหมือน สีซันตาคลอสอะประมาณนั้นนะครับคล้ายๆกันนะครับนี่ครับก็มีโอกาสที่จะ มาจริงๆหรือว่าไม่มาก็เป็นไปได้นะสำหรับเคียวตัวนี้นะครับน้องๆก็ส่งให้พี่ดูพี่ก็เลยเอามารีวิวนั่นเองนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเคียวตัวนี้เนาะแล้วก็อีกรูปนึงนะครับอีกรูปนึงก็จะเป็นรูปนี้นะก็จะเป็น NPC นะครับซันเตอร์อะไรเนี่ยนะครับผมอะไรสักอย่างเนาะนะครับพี่เขียนอ่านนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเขียนบอกว่านะครับผม limited time นะครับตรงนี้พี่ก็ไม่รู้ความหมายเหมือนกันเนาะแต่ว่าตรงนี้เขียนว่าคริสต์มาสนะครับรูปนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าหลุดมาจากไหนนะครับน้องคนนึงเขาส่งมาให้พี่ดูนะครับพี่ก็เลย เอามารีวิวใน YouTube แล้วกันนะครับน้องๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือว่า รู้เรื่องของ NPC ตัวนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหลุดมา2ภาพประมาณนี้นะครับก็จะมีทางด้านของเคียวนะครับเคียว3สีเป็นลายแบบนี้เลยนะครับเป็นลายน่าจะลายวันคริสต์มาสเลยแหละนะครับตรงสีเขียวเนี่ยเหมือนเป็น ยังไงอะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของต้นคริสต์มาสนะครับนี่ครับสีเขียวตรงนี้นะครับอันนี้พี่เดาล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ NPC ตัวนี้เนี่ยก็คือต้องรอติดตามดูนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 23แล้วเนาะใกล้จะวันถึงวัน กิจกรรมวันคริสต์มาสแล้วของปีที่แล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าแอดมินจะอัปเดตวันไหนตอนไหนนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของผลใหม่ด้วยนะครับประเด็นจะมีผลใหม่เข้ามาด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นผลมังกร rework หรือว่าจะมาพร้อมกับผลไดโนเสาร์ผลใหม่นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับพี่ก็เดาไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามันหลายอย่างมากนะครับสำหรับอีเวนต์ก่อนปีใหม่นะครับบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายนะครับถ้าอีเวนต์ไหนมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีบมารีวิวให้แล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับมาสั้นๆนะครับมาอธิบายเรื่องของรูปที่หลุดออกมานะครับสำหรับเคียวฮาโลวีนนะครับที่หลุดออกมาล่าสุดนะครับน้องๆก็ส่งมาให้พี่ดูพี่ก็เลยมารีวิวใน YouTube นั่นเองนะสำหรับใครที่สนใจไก่ตันราคา 29 บาทได้รหัส 100% นะครับลิงก์เว็บเลสช็อปอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับซื้อปุ๊บได้รหัส 100% นะครับย้ำว่าซื้อปุ๊บได้รหัส 100% เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ